อันนี้เราจอดรอซื้อตั๋วเรือนะครับพอดีถ้าเกิดเนี่ยถ้าใครเป็นสมาชิกอ่ะเราพอเขาจะให้
หรือว่า หรือว่าก็จองผ่านเว็บมาแล้วหรือว่าซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
จองผ่านเว็บมา
จองมาแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ
อ่า ถ้ายังไม่มีตั๋วก็รอแบบเรานะนี่
พี่แทนเป็นตำรวจเดี๋ยวน้องเป็น
นี่นะ
ข้างหลังอีกนะ
โจร จับ
ข้างหลังเต็มเลยจ้ารอเต็ม
พี่แทน
อืม
เลย
จับ
สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วมาก็ซื้อตั๋วข้างหน้านะคะ
แต่วันนี้คิวไม่เยอะคงไม่น่านาน
ตำรวจไม่ได้จับแบบนี้ตำรวจจับ
รอเลยแป๊บหนึ่ง
แม่
ก็ต่อคิวลงเรือนะครับเที่ยวหกโมงเย็น
เที่ยวสุดท้ายของวันนี้
เที่ยวสุดท้ายเลยของวันนี้ ไปเกาะสมุยนะครับ นี่สมาชิกนั่งในรถได้ด้วยวันนี้
อ่
มีของเล่นด้ว
พอดีมีเด็ก
า
ย
เยอะ
เซฮายหน่อย จ้า
Say hi นะคะ
มีของ
มีเด็กเยอะ
แถมมีของเล่นด้วยแต่ตอนนี้ช่วงโควิดห้ามเล่น
ฮัลโหลค่ะไม่สนใจ
ไป
ใช่
รอคิว
นี่ไงเราจะขึ้นเรือแล้วนะ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ
นี่นะไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินจ้า
เอาทำบัตรมานะคะถ้าไม่งั้นก็ผู้โดยสารจะต้องลงเดินเพื่อขึ้นเรือนะ คนขับจะขับได้แค่คนเดียว แต่อันนี้เราทำเอกสารมา
ครั้งที่ ครั้งที่แล้วโดนมาแล้ว
ใช่ เนื่องจากเรามีเด็กน้อย พนักงานขายเลยให้ติดต่อประชาสัมพันธ์เพื่อแลกตั๋ว ให้นั่งมาในรถได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเดินเนาะ ถ้าใครมีเด็กเล็กก็สอบถามที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยจ้า ต่อคิวกันนิดนึง อันนี้เที่ยวหกโมงนะคะ ตอนนี้ลง ลงอยู่ประมาณ ห้าโมงสี่สิบหกนาที เที่ยวสุดท้ายของวันนี้จ้ะ
นี่นะครับ
ถ้าช็อปเปอร์มีคันนี้ น่า ถ้ามีน่าจะดีมากเลย
โอ้ยที่เหลือเพียบเลย
ข้างหลังอีกเพียบเลย
ไป เงียบ เงียบ โอ
นี่ทางขึ้นมันจะเหมือนไอ้นี่เลยนะ
้ เอาช้าง
นู่นตรงนู้นจะเหมือนของเครื่องบินของเครื่องบิน
เอาไปเดี๋ยวเตรียมตัวลงนะ ให้เขารถเขามากันก่อน
โอ้ระวังโดนน้องจ้า โอเค
นี่เขามีไม้
จอดรถ
กันล้อด้วยนะ
เรียบร้อย กันล้อลื่นใช่ไหม
เด็กต้องค่อยๆเปิดนะเดี๋ยวโดนรถเขา ขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวไปนั่งข้างบนเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปดูพระอาทิตย์ตกบนเรือเหมือนเดิมครั้งเดียวแล้วก็เป็นแบบนี้ ไป ไปตัวเลย เดี๋ยวห้องแอร์ก็มีนะแต่เราไปดูข้างบนดีกว่า ไปดูวิวดีกว่า ไปดูธรรมชาติดูธรรมชาติ เรือไปทางนู้น
ข้างในไหมหรือว่า
ข้างในดีกว่าไหมข้างในฝั่งนี้นะ
ข้างนอกนู้นไหม ระวังตกนะถือของให้
เอาไม่มีบัตรอ่ะ
เฮ้ยแม่ขึ้นไปได้อีกนี่จริงด้วย
เออขึ้นได้อีกอ่ะลองสิ ไหนเกาะสมุยอยู่ไหนชี้สิ
ไหน
ไหนนู่น ตรงไป นู่นนู่น นู่นนู่น
โอเค
ไปดิ ว้าว ว้าว เนี่ยเป็ด นี่ที่นั่งวีพี
นี่เราจองที่นั่ง วี ไอ พี มานะคะ ดูสิ ส่วนตัวมาก มีที่พิง มีที่เหยียดขา
มีวิวโหดูวิวสิเนี่ย
ลมก็เย็นสบาย ดูพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะ
โอ้โห
แต่ว่าจะนานมาก ดูตรงข้างล่างนะ
ตอนนี้ข้ามมาถึงเกาะสมุยแล้วนะคะ เวลาทุ่มสี่สิบแปดนาที โดนคัดกรองที่จุด คัดกรองนะคะ นู่นคุณพ่อ กับนักกุ๊ก อยู่ที่จุดคัดกรองนะคะ เรานั่งรออยู่ในนู้น ว่ามีเด็กน้อย โซล่า
แล้วก็
โอเค แล้วก็
กินลูก
ไปไหนว่าสงสัยเบนซินจำไม่ได้มา นี่
กินลูกอมด้วย
นะคะ รอพ่อก่อนนะ รอพ่อก่อนนะกุ๊กนะคะ มาหรือยังเอ่ย คลิปนี้เราจะมาพักที่พักเกาะสมุยในราคาไม่ถึงพัน มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราพักกันที่สเตย์นะคะ อยู่ที่หาด
หน้าทอน
หน้าทอนอยู่ตรงลงเรือพับก็
ท่าเรือ เลี้ยวขวา
เดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตรอะน่าจะถึงนะ
อืม
เข้ามาดูในห้องกัน อันนี้เรทราคาอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัว มีผ้าเช็ดหน้า มีฝักบัวนะคะ ห้องเหมือนคล้ายๆว่าเขารีโนเวทใหม่สไตล์ แล้วก็จะมีแชมพูครีมอาบน้ำ มีกระจกด้านหน้าเลย นี่
ที่เพชรก็มี
มีกระจก มีไดร์เป่าผมให้นะคะ เสียงใคร
เฮ้ย
เสียงใคร จะมีทีวี ทีวีแล้วก็จะมีชุดชากาแฟ อันนี้เป็นของเราเองนะแล้วก็มีตู้เย็น
ใดก็มี
มีตู้เย็นมีน้ำให้สองขวดนะคะ น้ำเปล่า อันนี้เรา ถือว่ามามืด เขาก็เลยอัปเกรดให้ตรงเนี้ยปกติแล้วว่ามันจะค่ะราคาแปดร้อยบาท จะเห็นทะเลนะคะ เปิดมาเห็นทะเลเลยเราอาจจะเห็นตอนเช้าตอนนี้มันมืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเนาะ
ทะเลเลยนู่น
เขาก็เลยอัปเกรดให้เหลือราคาเจ็ดร้อยบาท เราจองสองห้อง ห้องด้านด้านนู้นก็จะเป็นห้องด้านในที่ไม่ติดทะเลนะคะ อันนั้นก็คือจะราคาเจ็ดร้อย แล้วอันเนี้ยจะแปดร้อย เพราะว่าเห็นทะเล
อ๋อ
แต่ว่าเราจะได้เป็นเตียงคู่นะ เตียงเดี่ยวหมดค่ะ เตียงคู่นี่ โอเคเลย ห้องน่ารักมาก แล้วก็เหมือนแบบเขาทำการปรับปรุง built-in ใหม่ เป็นสไตล์แบบ มินิมอลเรียบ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 สวยๆอะค่ะ เก๋ๆ
โอเคแล้วจะสะกดชื่อให้อีกทีนะ นี่นะชื่อเขาอยู่นี่
สะกดชื่อ อันนี้ชื่อชื่อที่พักนะคะ
นี่นะ นี่เฟซบุ๊กก็มี โอเค
อ่ะ วันนี้เรานอนกันที่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนอนที่ไหน ตามไปดูกัน ที่พักไม่ถึงพันที่เกาะสมุยค่ะ ไป เราไปดูอีกห้องกันนะคะ ที่ราคาเจ็ดร้อยบาท
เอ้ย
ฮัลโหล อันนี้คือห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ คล้ายๆแบบเดียวกันเลย เข้ามาก็จะ มีห้องน้ำอ่างใหญ่มาก เด็กๆคะ อันนี้คือจะเป็นห้อง เตียงคู่เหมือนกัน เด็กๆสนุกสนานมาก ไม่เอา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  นี่ เป็นห้องใหม่เหมือนกันรีโนเวทใหม่ ห้องน่ารักมากเลย
เบาคนอื่นเขาอยู่เกรงใจเขาด้วย
อันนี้คือห้องที่เราอยู่คือชั้นสามนะคะ มีลิฟต์ให้ด้วยนะ
อืม ดีมากไม่ต้องเดิน
ใช่สะดวก
ใช่
สำหรับคนที่บอกว่ามีของเยอะๆนะ
ใช่แบบเราอ่ะ
ใช่
ทั้งของเด็กของอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย
ขนมา ขนมาเยอะมากเลยนะคะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะคะ อ่า